สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพูดถึงอาการปวดเมื่อยจากการนั่งทำงานนานๆ หรือที่เรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมและวิธีการบริหารง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกวันค่ะ หลายคนอาจนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ หรือจ้องมือถือเป็นเวลานาน จนรู้สึกปวดคอ บ่า ไหล่ หรือหลังส่วนล่าง อาการเหล่านี้เกิดจากกล้ามเนื้อเกร็ง และเลือดไหลเวียนไม่สะดวกค่ะ มาเริ่มการบริหารง่ายๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ยืดคอและบ่า นั่งตัวตรง ช้าๆ เอียงศีรษะไปทางขวา ค้างไว้ ห้า วินาที กลับมาตรง แล้วเอียงศีรษะไปทางซ้าย ทำซ้ำห้ารอบ ต่อด้วยการยกไหล่ขึ้นช้าๆ แล้วปล่อยลง ทำสิบครั้ง สอง บิดตัวและยืดหลัง นั่งตัวตรง บิดลำตัวไปทางขวา ค้างไว้ ห้า วินาที กลับมาตรง แล้วบิดไปทางซ้าย ห้ารอบ เพื่อคลายหลังส่วนบนและกลาง สาม ยืดหลังส่วนล่างและขา นั่งตัวตรง ชันเข่าแล้วเอียงตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ค้าง ห้า วินาที ทำห้ารอบ จากนั้นเหยียดขาออกตรงๆ แล้วยืดนิ้วเท้าและน่อง ช่วยลดความตึงและอาการปวดหลังส่วนล่าง สี่ พักสายตาและเปลี่ยนท่า ทุก สามสิบถึงหกสิบ นาที ลุกยืนเดินไปดื่มน้ำ หรือยืดแขนขาเล็กน้อย เพื่อให้ร่างกายผ่อนคลายและเลือดไหลเวียนดีขึ้น เพียงไม่กี่นาทีต่อวัน การบริหารแบบง่ายๆเหล่านี้ ก็ช่วยให้ร่างกายสบายตัว ลดอาการปวดเมื่อย และลดความเสี่ยงออฟฟิศซินโดรมได้ค่ะ